นี่ทุกคนรู้กันไหมครับว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเขาใช้วิธีกรองน้ำมันยังไงก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าในสมัยโบราณเนี่ยเรื่องสุขอนามัยเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ดีเท่าสมัยนี้นะแต่ก็คงไม่มีใครอยากจะกินน้ำเปล่าหรือว่าน้ำที่แบบดูสกปรกหรอกมั้งเขาก็คิดกันนะว่าจะทำไงนะครับผมก็ไปดูมานะว่ามันก็มีแบบ 4-5 วิธีนะครับวิธีแรกก็คือการต้มน้ำนะครับก็คือเอาน้ำจากแม่น้ำเนี่ยมาใส่ในหม้อดินนะครับแล้วก็เอาไปต้มนะเพื่อให้แบบรู้สึกว่าน้ำสะอาดนะครับบางคนก็อาจจะใส่เป็นใบเตยหรือว่าสมุนไพรนะครับเพื่อให้แบบดับกลิ่นคาวจากแหล่งน้ำนะวิธีที่2นะครับก็คือการกรองน้ำผ่านผ้าขาวบางนะครับก็จะเป็นการเอาน้ำที่ต้มเนี่ยมาใส่ผ้าขาวบางอีกทีหนึ่งเพื่อแบบว่ากรองสิ่งสกปรกเล็กๆน้อยๆนะครับวิธีต่อมานะครับก็จะเป็นการใช้เครื่องกรองน้ำแบบโบราณนะลักษณะจะเป็นเหมือนในรูปนี้นะครับจะเป็นการเอาเครื่องปั้นดินเผาเนี่ย2ชิ้นนะครับชิ้นบนเนี่ยก็จะเจาะรูไว้ที่ข้างล่างนะครับโดยจะเป็นการที่เอาน้ำต้มแล้วหรือยังไม่ต้มก็ได้นะครับใส่ภาชนะข้างบนนะครับแล้วก็มันจะไหลผ่านรูข้างล่างเล็กๆนะครับเพื่อแบบกรองน้ำระดับหนึ่งนะแล้วพอไหลลงสู่ภาชนะข้างล่างเนี่ยเป็นน้ำที่ดื่มได้แล้วล่ะนอกจากวิธีนี้จะทำให้น้ำสะอาดนะครับยังช่วยให้น้ำเย็นขึ้นนะวิธีสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการกรองน้ำฝนนะครับวิธีนี้จะนิยมใช้มากในตอนหน้าฝนนะครับก็จะเป็นการเอาโอ่งใหญ่ๆเนี่ยมาตั้งรองไว้เลยรอฝนตกแล้วเอาผ้าขาวบางมากรองอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นก็ดื่มได้นะครับเพราะคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าน้ำที่ไหลมาจากฟ้าเนี่ยเป็นน้ำที่สะอาดนะครับและถ้าเพื่อนๆอยู่ในสมัยกรุงศรีจะใช้วิธีกรองน้ำแบบใดคอมเมนต์มาได้นะครับ